พารากอน อันนี้มันตึกอะไรนะเฮียเนี่ย
โอเคครับ ได้ติดโปรเจกต์นะ ชื่อการโปรเจกต์
เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ อ๋อ อยู่กลางกรุงเทพ
สี่ รับเจ็ด
บิ๊กซีที่บิ๊กซี ตึกใหม่ที่เขาทำตรงเนี้ยมันชื่อตึกอะไรนะ
มาร์เก็ตไง ได้ไง
อ๋อมาร์เก็ตตรงนี้เหรอทำเสร็จแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
เออ โอ้ยเสร็จแล้วมัน ขายจนคนเจ๊งกันหลายเจ้าแล้ว
เหรอ <laughs> ขายจะเจ๊งหลายเจ้าแล้ว โอ้ย
ไม่มีคน
เหรอ เพราะตอนผมมาผมเข้าทางข้างหลังก็ผ่านตัวเนี้ย
ที่สี่อ่ะ
อืม โอ้ยกี่ชั้นวะเนี่ยมันสูงขึ้นเลยเนี่ย ขอบคุณนะเฮียเดี๋ยวผม ลงไปหาก่อน ครับขอบคุณครับเฮีย